การออกแบบเลสเนอร์
何としても
มีพื้นฐานมาจากอยากให้หุ่นยนต์ที่แสดงออกได้ถึงบุคลิกภาพและเจตจำนง
みんなを生き延びさせなくては。
ซึ่งจุดเด่นตรงนี้มาจากแนวคิดการออกแบบของ Astro Boy สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหลข้อมูลหุ่นยนต์ก็เราจะมาพูดถึง เลสเนอร์สูง 9.52 เมตร หนัก 13.75 ตัน ประเภทเรียว Blue Comet SPT Layzner ตุลาคม 1985 ถึงมิถุนายน 1986 บนทีวีมี 38 ตอน ถึงแม้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลย
やられたくなければさっさと投降しろ。
ี จะนำพามนุษย์ออกไปไกลกว่าโลก มีการตั้งฐานบนดวงจันทร์และดาวอังคาร แต่ความตึงเครียดทางอำนาจและการแข่งแย่งในโลกเองก็ยังไม่สงบลง เอจิ ชายหนุ่มที่ใช้เลสเนอร์ พยายามระงับสงครามที่เกิดในโลก เพื่อแจ้งถึงภัยคุกคามที่ใหญ่กว่า SPT คือ Super Power Tracer
何としてもみんなを生き延びさせなくては。
หน่วยติดตามและปฏิบัติงานระดับสุดยอด เพื่อใช้ในการสำรวจอวกาศและดาวเคราะห์ ข้อมูลจำเพาะ รหัส SPT-LZ00X ระบบปฏิบัติการเล เลสเนอร์ ถูกสร้างในปี 1985 ถึง 1986 ซึ่งเป็นช่วงสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับโซเวียต เนื้อหาของเลสเนอร์จึงมีเรื่องของสงครามเย็นเข้ามาเกี่ยวข้อง การออกแบบเลสเนอร์มีพื้นฐานมาจากอยากให้หุ่นยนต์ที่แสดงออกได้
できるだけ近づいてナックルで攻撃だ。レイ、ナックルへのエネルギー捨てない。
ถึงบุคลิกภาพและเจตจำนง ซึ่งจุดเด่นตรงนี้มาจากแนวคิดการออกแบบของ Astro Boy สเกาเตอร์ของชาวไซย่าในดราก้อนบอลคือการถอดแบบมาจากอุปกรณ์ช่วยเล็งเป้าหมายของเอจินั่นเอง นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ
レイ、
อาบาโตนู
カーフミサイル
เอจิ
発射。
อาสึกะ เลสเนอร์ ลูกครึ่งมนุษย์และอวกาศ เขารักธรรมชาติและชอบความสงบ ในซีรีส์มีหลายครั้งที่เอจิพยายามต่อสู้ด้วยอุดมคติที่ไม่ฆ่าศัตรู ในเกม ยูนิตเลสเนอร์มีความไวในระดับดีมาก แต่เกราะก็บางมากเช่นกัน
容赦はしない。全開。
ซีรีส์ออน Super Robot Wars Shin 64 GC J OE สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
夢を探して。